แนวทางของชะตาจังหวะเวลาในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับรหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะโอ้เขาเรียกว่าเด่นกันที่ความสามารถในการที่จะเจรจานะครับการเจรจาในแบบของชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยโอ้มีความประณีตนะครับคือรู้จักเรียงร้อยถ้อยคำรู้จักพูดจักจาเนี่ยคือคำพูดที่มีความหนักแน่นนะครับคำพูดที่เรียกว่ามีการเลือกเฟ้นเลือกสรรคำ <laughs> ว่าเป็นอย่างดีนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าพูดนะครับบางทีพูดเป็นสีนี่ไม่ไม่ใช่ว่าพูดเลื่อยเจ้ยนะครับเป็นการพูดที่เรียกว่ากลั่นกันมาทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินครับความหนักแน่นนะครับของการคิดอ่านการพูดจาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากและอีกอย่างการที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยอังคารเป็นเดชครับดังนั้นความเป็นเดชเนี่ยเป็นคนกล้าพูดด้วยนะฮะมีความกล้าด้วยนะฮะออกจากพูดดีแล้วยังกล้าพูดเลยนะไม่ใช่ปากดีนะครับเรียกว่ากล้าพูดนะครับกล้าพูดดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ตัวของท่านเองเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆอีกหลายหลายอย่างเนี่ยนะครับจากความสามารถในการพูดความสามารถในการจาของท่านเนี่ยจะเยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งงานการส่วนใหญ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นไปในอะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองมากนะครับเรียกว่ามีเงินผ่าน มีเงินผ่านต้องต้องมีเงินผ่านหรือไม่ก็ต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาให้คนอื่นนะครับเป็นการแก้ปัญหาในเชิงระบบเป็นการแก้ปัญหาในเชิงเทคนิคโอ้เรียกว่าเขาเรียกว่าเอ่อดาวประจำตัวนะครับกับดาวเจ้าเรือนภพอริเนี่ยเป็นดาวเดียวกันดังนั้นเนี่ย การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเนี่ยมันแน่นอนครับเงินก็ต้องมีปัญหามีอะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ารับจ่ายเงินให้กับผู้อื่นนะครับซึ่งก็ต้องการความละเอียดละออหรือนะฮะเป็นผู้ที่มีการให้คำแนะนำกับผู้อื่นอาจจะทำงานในสถาบันการเงินต่างๆหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับการวางระบบวางโครงสร้างนะครับโอ้ดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ยากๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าถูกและก็เหมาะนะฮะกับ ดาวพื้นชะตามากเลยทีเดียวดังนั้นเลือกงานเลือกอะไรก็ให้เลือกกันประมาณนี้นะครับผม ก็การเงินนะครับเป็นดาวพุธนะครับก็ จะมีจังหวะที่เรียกว่าเขาเรียกว่าพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่เดินไม่ค่อยสม่ำเสมอมันอาจมีจังหวะบางจังหวะที่เรียกได้ว่าการเงินของตัวท่านเองอาจจะเรียกได้ว่ามันมันเดินเขาเรียกอะไรมีการติดขัดนะฮะมีการติดขัดบ้างนะครับต้องใช้คำว่าบ้างไม่บ่อยไม่บ่อยเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวที่เดินค่อนข้างเร็วดังนั้นเนี่ยการที่เวลาไปตกภพเสียหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันก็น้อยนะครับมันก็น้อยดังนั้นการติดขัดทางการเงินก็พลอยน้อยตามไปด้วยนะครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ระบบของการเงินของท่านนี่จัดว่าค่อนข้างดีเพราะว่าเวลาที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปทำให้ตัวเองเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสุขมีความสบายใจได้นะครับเพราะว่าดาวในจังหวะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพุธก็เองพุธเดิมเป็นสีด้วยนะครับดังนั้นทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นความเจริญเป็นความงอกงามให้กับตัวของท่านเองนะครับผม ส่วนปัตตนิเนี่ยเป็นดาวอังคารนะครับดาวอังคารแล้วก็เป็น วินาศบางทีเนี่ยก็ อาจจะต้องแบบว่าไงมีช่วงมีจังหวะที่เรียกว่าห่างกันบ้างนะครับนะก็เรียกว่าบางครั้งอยู่บ้านเดียวกันออกบ้านคนละเวลาก็มีนะครับจังหวะที่เราอยู่บ้านเนี่ยเขาออกจังหวะที่เราออกเขาอยู่บ้านอะไรเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้หมายความว่าอยู่ร่วมบ้านกันไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีจังหวะเวลาที่เรียกได้ว่ามีช่วงที่เรียกว่าอยู่ร่วมแบบสับหว่างกันนั่นแหละครับแต่ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันได้นะครับยิ่งถ้าเกิดไปไหนมาไหนด้วยกันไกลๆเนี่ยยิ่งดีนะฮะจะเป็นเรียกได้ว่าเข้าตามล็อกของดาวกันเลยทีเดียวนะครับก็คือเวลามีจังหวะมีโอกาสไปไหนทางไกลพาไปด้วยครับพาไปด้วยนะครับก็จะสามารถที่เรียกว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ดาวการงานเนี่ยของชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นราหูแล้วก็ราหูของท่านนี่ก็ถือว่าเป็นมนตรีดังนั้นเนี่ยเรียกว่าการการงานเนี่ยนะฮะจะ มีความเขาเรียกโตไวนะโตไวก็โตกันแบบพรวดพราดเลยแหละแล้วงานเช่นเดียวกันงานมันก็จะมามากแบบพรวดพราดเหมือนกันนะครับงานเนี่ยเหมือนลมเลยฮะเป็นหอบมาเลยแหละมันเรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะต้องมีความสามารถที่จะทำอะไรได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เช้าสายบ่ายเย็นข้ามงานมานี่ต้องออกนะครับเพราะตัวเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องคอย ดูแลนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขอยู่อยู่เสมอนะครับกับคนอื่นๆนะครับ แม่มีดาวอยู่ดวงหนึ่งครับก็คือดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับภพลาภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะด้วยดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นมรดกเป็นสิ่งที่ถูกหยิบยื่นผ่านมานะครับทางเอ่อเขาเรียกฝ่ายพ่อนะครับมาสู่ตัวตัวของเรานะครับจะเรียกได้ว่าเป็นงานที่ เอ่อทำกันต่อต่อมาหรือว่าเป็นสิทธิ์ในเรื่องใดๆก็ตามอะไรพวกนี้นะครับอาจหมายรวมไปถึงที่ดงที่ดินอะไรได้ด้วยนะมาหลายอย่างนะครับก็แล้วแต่จะเรียกว่าได้ได้มาจากทางด้านพ่อเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมนะฮะก็ดาว เสาร์นะฮะก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะดังนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าจะเจริญได้เนี่ยนะฮะต้องมีความบากบั่นกันทีเดียวนะครับเพราะว่าเสาร์เนี่ยเป็นสุภะเนี่ยก็แสดงว่าอืมเอาเรื่องเพราะว่าเสาร์นอกจากเป็นสุภะแล้วเสาร์ยังเป็นมูละด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยโอ้โห กว่าจะลงหลักปักฐานได้เนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่า ใช้เวลาพอสมควร และความเหนื่อยยากพอสมควรเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราจะลงหลักปักปักฐานให้แน่นหนามั่นคงเนี่ยมันเหมือนเราขุดปักเสาเนี่ยอยากได้ความมั่นคงเนี่ยก็ต้องขุดลึกกันหน่อยนะครับการขุดลึกก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าเมื่อเรียกว่าปักหลักปักฐานแล้วเนี่ยมันก็จะไม่คลอนแคลนง่ายนะครับไม่คลอนแคลนง่ายจะสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยได้อยู่ได้กินได้อาศัยอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่า ไปอีกนานนะครับไปอีกนานนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องมีความอดทนในเรื่องของการที่จะได้รับความสำเร็จอยู่พอสมควรนะฮะมันไม่ใช่ว่าอะไรที่มันด่วนๆแล้วมันจะได้อะไรพวกนี้คืออะไรที่ง่ายๆด่วนๆเนี่ยขอให้มองข้ามไปได้เลยนะฮะว่าไม่ใช่ของเรานะครับแต่ถ้าอะไรก็ตามที่แบบว่าเออ เขาเรียกว่าต้องใช้ความสามารถมากต้องใช้จังหวะเวลาในการเก็บกินนานมากแต่ว่าได้เรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะครับจะตรงกับตัวเองนะตรงกับธรรมชาตินะครับไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับดาวประจำตัวเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นภพเดียวกับภพการเงินของโลกดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับเรื่องเงินทองว่าจะขาดมือนะฮะการเงินการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเข้าหาช่องหาทางมาเลยเพราะว่าแหมขึ้นชื่อว่าเป็นภพการเงินของโลกแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยมันจะต้องหาทางเข้ามาเกี่ยวมาข้องกับตัวเรานะครับเขาก็เหมือนกับยัดยัดเยียดเยียดกันมาเลยละให้มันผ่านตัวเราให้ได้อะนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวของเรานั้นนะได้รับผลประโยชน์นะครับได้รับผลประโยชน์ทีนี้เนี่ย ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยก็เรียกว่ามีความ เหมาะนะมีความสามารถนะฮะที่เพียงพอด้วยนะครับก็คือจะต้องเรียกว่ามีความใส่อกใส่ใจซึ่งเป็นพื้นฐานของตัวท่านอยู่แล้วล่ะนะครับนะก็ บางทีก็อาจจะเบื่อๆกับเรื่องงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายบ้างเพราะว่างานในลักษณะตรงนี้เนี่ยคือมันก็ ในมุมมองแล้วมันก็เหมือนจำเจเนาะดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไรครับในแต่ละช่วงเวลาท่านเองก็จะสามารถที่จะหาจังหวะเวลานะครับนะฮะไปหาความสุขได้เป็นช่วงๆนะครับก็ตามลักษณะของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ชอบ ไปไหนไกลๆเดินทางไกลๆอยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เอานาแล้วก็ชอบผจญภัยด้วยนะครับชอบผจญภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าอังคารเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเดทด้วยดังนั้นเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นคนรักการเที่ยวแบบ adventure กันเลยทีเดียว